หัวใจคนไทยคงไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้ เมื่อได้รับรู้ข่าวความเคลื่อนไหวที่ชายแดนของเราครับ การล้ำน่านฟ้าด้วยโดรนหลายสิบลำ ไปจนถึงการวางกับระเบิดชนิดใหม่ที่ฆ่าชีวิตและร่างกายของทหารหาญของเรา โอ้ย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องข่าว แต่คือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริง และยังมีการสร้างภาพบิดเบือนความจริงบางอย่างที่สรุปสั้นจะตีแผ่ให้คุณได้รู้และเข้าใจถึงแก่นแท้ของสถานการณ์ในวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ประเด็นร้อนที่เราต้องมาเจาะลึกกันในวันนี้ เริ่มต้นที่เรื่องที่น่าตกใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือการรุกล้ำอธิปไตยทางอากาศของประเทศไทยเราครับ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกของไทยเราเนี่ยแหละครับ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่ากังวลอย่างมาก นั่นก็คือการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อโดรนของกัมพูชา บินล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของประเทศไทยเราครับ ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญเลยนะครับ เฮ้อ ตัวเลขที่ทางกองทัพได้ยืนยันออกมานั้นชวนให้เราตกใจจริงๆครับ มันไม่ใช่แค่โดรนลำสองลำที่หลงเข้ามานะครับ แต่มีการยืนยันว่าพบโดรนมากถึง เก้าสิบสี่ ลำ ในพื้นที่ ห้า จังหวัดที่อยู่ตอนในของประเทศเรา และอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลำ ตามแนวชายแดน อ่า นี่คือตัวเลขที่บอกเราชัดๆเลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน แต่มันคือความพยายามที่จะละเมิดอธิปไตยของเราอย่างโจ่งแจ้งเลยนะครับ และหลายคนอาจจะถามว่าแล้วมันมีความหมายอะไรสำหรับประเทศไทยเราใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือสัญญาณใหม่ของความพยายามในการรุกล้ำและคุกคามอธิปไตยไทยทางอากาศที่เราไม่เคยเจอมาก่อน พวกเขากล้าบินลึกเข้ามาในแผ่นดินไทยถึงขนาดนี้เราจะปล่อยผ่านไม่ได้เลยครับ เพราะมันกระทบต่อความมั่นคงของชาติเราโดยตรงเลยนะ และนั่นยังไม่จบนะครับคุณผู้ฟังเรายังคงมีอีกหนึ่งประเด็นที่ถือเป็นจุดเดือดที่สองที่ยิ่งตอกย้ำถึงการกระทำที่เกินเลย นั่นก็คือเรื่องของทุ่นระเบิดใหม่ที่ทำให้ทหารไทยของเราต้องเจ็บปวดครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกันครับ กระทรวงการต่างประเทศของประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ ได้ออกมาแถลงต่อคณะทูตและองค์กรระหว่างประเทศอย่างหนักแน่นเลยนะครับ เพื่อยืนยันว่ากัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน อ่า และหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าอนุสัญญาออตตาวาคืออะไรใช่ไหมครับ อนุสัญญานี้มีจุดประสงค์เพื่อห้ามการใช้ การสะสม การผลิต และการถ่ายทอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคล รวมถึงกำหนดให้มีการทำลายทุ่นระเบิดที่มีอยู่ครับ และกัมพูชาเองก็เป็นหนึ่งในภาคีของอนุสัญญานี้ด้วยนั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจและรับไม่ได้ก็คือ พวกเขานำทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดใหม่อย่าง PMN 2 มาวางในพื้นที่ชายแดนครับ ซึ่งทุ่นระเบิดชนิดนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อทำอันตรายต่อชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะ และผลพวงจากการกระทำที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมนี้ คือทหารหาญของประเทศไทยเรานี่แหละครับ ที่ต้องบาดเจ็บและบางนายถึงขั้นทุพพลภาพหลายนาย โอ้ยนี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของเราที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยครับ และที่เลวร้ายกว่านั้นครับคุณผู้ฟัง กัมพูชาปฏิเสธที่จะร่วมหารือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี้ ราวกับว่าพวกเขาไม่เห็นความสำคัญของชีวิตและสันติภาพเลยนั่นเองครับ การกระทำทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา หรือการวางทุ่นระเบิดที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตทหารไทย ล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำที่เกินเลย และไม่ควรเกิดขึ้นระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ อืม และนี่แหละครับคือสิ่งที่คนไทยอย่างเราต้องรับรู้และเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวที่ผ่านๆไป แต่คือเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกและความมั่นคงของเราโดยตรงเลยนะ
คุณผู้ฟังครับ แม้สถานการณ์จะดูตึงเครียด แต่ในฝั่งของประเทศไทยเรานั้นไม่ได้นิ่งเฉยแม้แต่น้อยเลยนะครับ เราได้มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดครับ เพื่อยืนยันในศักดิ์ศรีและอธิปไตยของชาติเรา เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางไทยเราก็ได้เสริมความมั่นคงด้วยการขึงลวดสนามและปิดสแลนรอบจุดพิพาทชายแดน เพื่อเป็นการยืนยันชัดๆเลยครับ ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นดินแดนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพื่อป้องกันการรุกล้ำที่ชัดเจนยิ่งขึ้น การกระทำแบบนี้แสดงให้เห็นว่าเรามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปกป้องแผ่นดินของเราทุกตารางนิ้วเลยครับ แต่ในขณะที่เราเสริมกำลังป้องกันอยู่นั้น ก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่ากังวลเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือทหารของกัมพูชาบางส่วน ก็ยังพยายามที่จะข้ามลวดหนามเข้ามาอยู่ ซึ่งนี่แหละครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะรุกล้ำ และยังคงมีพฤติกรรมที่น่าเป็นห่วงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และสิ่งที่เราทำเพื่อตอบโต้และชี้แจงต่อประชาคมโลกก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับคุณผู้ฟัง เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการต่างประเทศของไทยเราได้ออกมาแถลงการอย่างชัดเจนและเข้มแข็งต่อคณะทูตต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศเลยนะครับ ยืนยันว่าการกระทำของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดรนที่ล้ำเข้ามา หรือการวางทุ่นระเบิด PMN 2 ที่กล่าวไปนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งเป็นกฎบัตรสากลที่พวกเขาเองก็เป็นภาคีอยู่ด้วย นี่เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนและโปร่งใสของไทยครับ ว่าเราจะปกป้องสิทธิของเราบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ และเพื่อให้ทั่วโลกได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ และใครกันแน่ที่ละเมิดข้อตกลงและหลักมนุษยธรรมอย่างโจ่งแจ้งครับ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วทำไมกัมพูชาถึงทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เรามาวิเคราะห์เบื้องหลังการสร้างภาพกันหน่อยดีกว่าครับ การที่กัมพูชาพยายามที่จะนำคณะผู้สังเกตการณ์จาก เจ็ด ประเทศ ลงพื้นที่เพื่อกล่าวหาไทยว่าปิดเส้นทางเข้าหมู่บ้าน หรือพยายามที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆ นานา นั่นแท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงความพยายามสร้างภาพให้ตัวเองดูเป็นผู้ถูกกระทำหรือพยายามอ้างสิทธิในพื้นที่ที่ตนเองไม่มี เพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างบนเวทีโลก หรือแม้แต่เพื่อรักษาภาพลักษณ์ภายในประเทศของตัวเองก็ได้ครับ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ อาจจะเป็นการแสดงละครฉากหนึ่งเพื่อให้ดูดีในสายตาคนภายนอก ทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความขัดแย้งที่ชายแดนเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเกมการเมืองที่ซับซ้อน ที่อีกฝ่ายพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อสร้างความได้เปรียบ ซึ่งรวมถึงการละเมิดอธิปไตยของเรา และการกระทำที่ทำร้ายชีวิตทหารหาญของเราอย่างไม่คำนึงถึงมนุษยธรรมเลยครับ ในฐานะคนไทยอย่างเรานะครับ เราทุกคนควรที่จะภูมิใจในความเข้มแข็งและสุขุมรอบคอบของกองทัพและรัฐบาลของเราครับ ที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของประเทศเราอย่างถึงที่สุด พร้อมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดต่อประชาคมโลกอย่างโปร่งใสที่สุดเลยนะครับ นี่คือบทเรียนสำคัญที่บอกเราว่า การรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราเลยนะครับ ที่จะทำให้เราคนไทยทุกคนไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลวง หรือการสร้างภาพใด ๆ ที่มาจากฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าด้วยเจตนาอะไรก็ตาม และการที่เราได้รู้ได้เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงแบบนี้นั้น ก็จะทำให้เราฉลาดขึ้น เข้าใจโลกและตัวเองมากขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ สถานการณ์ชายแดนยังคงเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ แต่จงมั่นใจว่าประเทศไทยของเรามีศักยภาพและศักดิ์ศรีที่จะปกป้องตนเองได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะสุดขนาดไหนก็ตามครับ เราหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังสรุปสั้นได้เข้าใจสถานการณ์อย่างลึกซึ้ง และรู้สึกฉลาดขึ้นไปพร้อมๆ กันนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญที่ชายแดนของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในสรุปสั้นตอนต่อไป